สวัสดีครับ สวัสดีวัยรุ่นกันพลาทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่ Narin the Hero นะครับสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาอัปเดตนะครับข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับของพรีออเดอร์ที่น่าโดนนะครับพรีออเดอร์ตัวนี้นะครับก็คือเจ้า Sentinel นั่นเองนะครับผมก็ คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมได้อัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับราคาต่างๆ อะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับการพรีเจ้า Sentinel ตัวนี้นะครับแต่ว่าวันนี้นะฮะจะมาอัปเดต ความพิเศษนะครับอย่างหนึ่งนะครับของเจ้า Sentinel ตัวนี้นะครับผมที่เขาเปิดเผยออกมานะเพิ่มเติมขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้นะครับ Sentinel นะครับสามารถแปลงร่างได้เป็น สอง ฟอร์มนั่นเอง เอ่อไม่เรียกว่าแปลงร่างนะคือสามารถประกอบเลือกประกอบได้เป็น สอง ฟอร์มนั่นเองนะครับผมซึ่ง ถ้าใครจะเอาเจ้า Sentinel ตัวนี้นะครับผมก็ ก็สองกล่องได้ไหมควรจะจัด สอง กล่องได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของเจ้าตัว Sentinel ตัวนี้กันนะครับว่าเราจะ เปลี่ยนร่างเป็นแบบไหนรูปแบบไหนได้บ้างนะครับอ่ะก่อนอื่นที่จะไปดูรายละเอียดนะครับขอไปดูภาพโปรโมทกันสักก่อนนะครับไปกันเลยครับ เรียกว่าของแถมคุ้มจุกๆกันไปเลยนะครับไม่ว่าจะแปลงร่างได้เป็น two in one นะครับแบบสองในหนึ่งนะสอง in หนึ่งนะครับผมแล้วก็ไหนจะโครงในที่เป็นเหล็กอีก โอ้โหพี่เอากำไรจากไหนนะพี่จีนนะครับผมสำหรับเจ้า Sentinel ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเบื้องต้นกันก่อนละกันนะครับ ตัว Sentinel ตัวนี้นะครับเป็นงานของค่าย Special Force Industry นะครับเป็นงานสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับสามารถแปลงร่างแบบ two in one ได้นะครับไม่ใช่ว่าแปลงร่างคือสามารถเลือกประกอบนะประกอบแบบว่า เป็นแบบรูปแบบของ GM Sniper หรือ Gundam Bombardment Type นั่นเองนะครับผมก็ตัวงานนะครับมีความสูงอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะครับตัวปืนนะเป็นปืนไรเฟิลยาวๆนะครับมีความยาวอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดห้าเซนติเมตรเลยทีเดียวนะครับซึ่งมีความยาวสูงกว่าตัวหุ่นอีกนะครับ แต่ตัวปืนบาซูก้าที่จะมาจัดในรูปแบบของกันดั้มเนี่ย ยาวเท่าไหร่ไม่รู้นะแต่ก็ดูจากทรงเนี่ยค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะครับผมมีโครงในที่เป็นเหล็กนะครับเป็นโลหะสำเร็จให้ด้วยนะครับเราก็มาประกอบเกาะเอาเองนะครับผมแค่นี้ก็คุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ รูปแบบแรกนะครับรูปแบบแรกที่ ที่เราจะประกอบที่เป็นรูปแบบหลักๆที่เขา นำเสนอมาก็คือรูปแบบของ GM Sniper นะตัวนั้นก็ เป็นรูปแบบที่คล้ายๆกับ GM Sniper ทูนะครับของทางบันไดนะครับแต่อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็คือ Gundam Bombardment Type เนี่ย รูปแบบนี้เพิ่งเปิดเผยออกมานะครับซึ่ง กล่องนี้นะครับ เราจะเลือกประกอบแบบไหนล่ะนะครับผมก็ค่อนข้างสนใจกล่องนี้อยู่นะทีแรกนะครับแต่ก็ ตอนนั้นน่ะตอนที่เขาเปิด โปรโมทภาพโปรโมทออกมาแรกๆน่ะ ยังไม่ได้เห็นนะยังไม่ได้เห็นที่จะแปลงร่างเป็น กันดั้มนะครับก็เห็นแค่ GM Sniper ตอนนั้นก็ชอบแล้วล่ะนะครับแต่ว่า พอออกมาเป็นรูปแบบของกันดั้มแบบนี้นะครับผมก็ ชอบขึ้นไปอีกชอบขึ้นไปอีกนะครับ ราคา พันสองร้อย นะครับได้ของเยอะขนาดนี้แปลงร่างได้ขนาดนี้โอ้โหไม่ไม่รู้ว่าพี่จีนเขาเอากำไรจากไหนเลยนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูรูปแบบที่เราจะพูดคุยกันวันนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับอ่ารูปแบบของกันดั้ม Type นะครับ ตัวกันดั้มนะครับรูปแบบก็จะมีลักษณะที่ พื้น base นะครับตัวหุ่นเนี่ยก็จะเป็นตัว GM Sniper แหละนะเราจะประกอบเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือในส่วนของ บาซูก้า backpack นะ backpack ด้านหลังที่เป็นบาซูก้าใหญ่ๆนะครับเพิ่มเติมขึ้นมานะครับแล้วก็มีตรงส่วนโล่ที่จะมาติดตรงไหล่นะครับแล้วก็มีอาวุธ ยุทโธปกรณ์ต่างๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่เป็น Bombardment Type นะมี beam saber ให้ด้วยนะโอ้โหสุดยอดนะครับ เอ่อตัว backpack ด้านหลังนะ น่าจะใช้ backpack ตัวเดิมนะครับแต่ว่าจะมาติดตัวปืนใส่ด้านหลังเข้าไปได้ด้วยนะครับผมตัวปืนบาซูก้าด้านหลังนะ เออเท่กว่าว่ะ เท่กว่า GM Sniper นะครับ คือถ้าเราจะเลือกประกอบจริงๆอ่ะมันก็ไม่เชิงว่าเลือกประกอบหรอกเพียงแค่ประกอบที่เป็นตัว part ที่จะมาใช้เปลี่ยนร่างเป็นตัวกันดั้มได้แค่นั้นเองนะครับน่าจะประกอบแค่ตรงส่วนโล่เพิ่มขึ้นมานะครับตรงส่วนปืนเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองนะครับ อ้าวมีไรเฟิลให้สองสองกระบอกเลยเนี่ย หรือว่าต้องจัดสองกล่อง เออ มีไรเฟิลให้สองกระบอกนะครับถ้าเป็นถือแบบ เนี่ยจากภาพโปรโมทที่เขาให้มาคือถือสองกระบอกเนี่ยคือเขาให้สองกระบอกเหรอ เออคือโอ้โหเท่ว่ะ ชักจะเท่กว่าจิมชักจะเท่กว่าจิมนะครับ ผมว่าน่าจะมีเบิ้ลสองนะถ้าใครจะเอาแบบว่ารูปแบบให้มันครบๆนะมีสองตัวเลยนะครับที่ เอ่อเป็นจิมตัวหนึ่งเป็นไอ้เจ้า Bombardment Type ตัวหนึ่งนะครับ มี missile เออ missile ให้ด้วยโหหน้าตา หน้าตาก็ โอ้หล่อหล่อเหมือนกันนะนะครับหล่อเรียบๆนะครับหล่อเรียบๆนะก็เพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็ เอ่อเริ่มจะเบื่อกันดั้มที่จะทรงอลังการทรงที่เป็นแบบว่าทรงมาตรฐานอะไรแบบนี้ปีก ใหญ่ๆอลังการ Freedom ประมาณนี้นะครับผมแต่ตัวนี้นะครับก็จะเรียบๆลงมานิดนึงถ้าเราประกอบเป็นฟอร์มของ เป็นฟอร์มของไอ้จิม Sniper นะมันก็จะเรียบๆหรูๆนะครับไม่ได้มีอะไรอลังการมากแต่ถ้าคุณประกอบเป็น เป็นกันดั้ม type แบบนี้นะครับมันก็อลังการเหมือนเดิมนะครับอลังการเหมือนเดิม แต่ก็เท่เท่นะยังไงก็เอานะครับตัวนี้นะ โอ้โหสุดๆสุดยอด ที่แรกอะ่ะ แค่เป็นตัวตัวจิมก็ชอบแล้วนะแค่เป็นตัวจิมก็ชอบแล้วนะครับแล้วทีนี้มาเป็น Bombardment Type เปลี่ยนร่างได้อีก ยิ่งชอบไปใหญ่ยิ่งชอบไปใหญ่นะครับใครจะจัดตัวนี้นะก็รีบๆเลยนะครับช่วงนี้กำลังเปิด pre-order กันอยู่นะครับสำหรับเจ้า Sentinel นะครับเรียกได้ว่าคุ้มๆจุกๆกันเลยนะครับแปลงร่างเป็น ทู in วัน ได้นะครับเป็นได้ทั้งโหมด Sniper แล้วก็โหมด Bombardment Type นะครับผมอ่าโอเคประมาณนี้นะครับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเจ้างานตัวใหม่ของค่าย Special Force Industry ของทางพี่จีนเขานะครับก็คือหนึ่งต่อร้อย Sentinel นะครับ ก็สรุปนิดนึงนะครับ ราคาเปิด pre-order นะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับช่วงนี้ก็ กำลังเปิด pre-order กันอยู่ตามร้านค้าต่างๆนะครับ สินค้านะครับก็เรียกได้ว่าคุ้มๆเลยนะครับสามารถเลือกประกอบนะครับได้แบบ ทู in วัน เลยก็คือตัว Sentinel แล้วก็ Bombardment Type นะครับที่เป็นรูปแบบของกันดั้มนั่นเองนะครับผมก็เป็นพลาสติก model kit มีโครงในสำเร็จที่เป็นโลหะนะครับแล้วก็มาประกอบชุดเกราะเองด้านนอกนะครับความสูงก็ประมาณ Master Grade นะครับ Master Grade ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะครับผม สินค้าก็จะวางจำหน่ายนะครับที่ถ้าเรา pre ไปก็จะได้ประมาณเดือนหกเดือนเจ็ดประมาณนี้นะนะครับก็มา pre เป็นเพื่อนผมผมว่าหลายๆคนน่าจะโดนใจนะกับตัวนี้นะครับ นะการประกอบเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะได้ของมาเดี๋ยวค่อยมามาดูรีวิวกันมาดูรีวิวกันดูว่างานตัวนี้จะเป็นยังไงของค่าย Special Force Industry นะครับค่ายน้องใหม่นะล่าสัตว์ของทางพี่จีนเขานั่นเองนะครับโอเคครับมาอัปเดตกันเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ